สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ
ค่ะเริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ จังหวัดจันทบุรีโดยองค์กรร่วมบูรณาการจัดทำโครงการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการและพิธีเปิดโครงการสร้างมาตรฐานองค์กรในการส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห่วงใครใส่หมวกและการลงนามบันทึกข้อตกลงกับองค์กรที่ร่วมโครงการค่ะ ที่ห้องประชุมตากสินมหาราชโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการและร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง MOU โครงการสร้างมาตรฐานองค์กรในการส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห่วงใครให้ใส่หมวกที่หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัดจันทบุรีจัดขึ้นโดยมีนายแพทย์สมชายภูนวกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีกล่าวรายงาน สำหรับโครงการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการและพิธีเปิดโครงการสร้างมาตรฐานองค์กรในการส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห่วงใครให้ใส่หมวกและการลงนามบันทึกข้อตกลงครั้งนี้จัดทำขึ้นเพื่อรณรงค์วินัยจราจรป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนโดยมีผู้แทนองค์กรต่างๆที่เข้าร่วมโครงการร่วมประชุมสัมมนานอกจากนี้ยังได้จัดให้มีการบูรณาการจากหน่วยงานภาคเอกชนเข้าร่วมโครงการและร่วมลงนาม MOU ประกอบด้วยโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีโรงแรมเคพีแกรนด์บริษัทโตโยต้าจันทบุรี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง จำกัดโรงงานอุตสาหกรรมทอเสื่อจันทบุรีและบริษัทจันทบุรีโฟรเซ่นฟู้ดจำกัด หลังจากสิ้นสุดพิธีแล้วนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการที่ภาครัฐโดยจังหวัดจันทบุรีได้เข้ามาร่วมโครงการสนับสนุนให้มีการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้ด้วย
วันนี้ต้องต้องขอขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีครับที่ เป็น เครือข่ายนำร่อง นำห้าผู้ประกอบการมาทำ MOU บันทึกข้อตกลงร่วมกันที่จะให้สถานประกอบการตัวอย่างห้าแห่งนี้นะครับสวมหมวกนิรภัยหรือสวมหมวกกันน็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่าเป็นวาระของจังหวัดในการที่จะรณรงค์ลดอุบัติเหตุอุบัติภัยของจังหวัดจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยอันดับสิบเอ็ดของประเทศไทย นะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเรื่องทางถนนเนี่ยเป็นจำนวนมากช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็เห็นว่าเสียชีวิตทั้งหมดสี่คนด้วยกันแล้วก็สามคนนี้นะครับเสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัย ฉะนั้นจังหวัดเองเนี่ยแล้วก็ มีเป็นวาระจังหวัดในการรณรงค์อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะที่สถานที่ราชการทุกแห่งสถานศึกษา นะครับ โดยแล้วก็โรงงานองค์กรเอกชนตลอดจนพี่น้องประชาชนทุกฝ่ายอยากจะให้ร่วมมือกันนะครับเพื่อที่จะ ลดความสูญเสียให้กับครอบครัวและพี่น้องประชาชน นะจังหวัดเราจะเกาะติดกับปัญหาแล้วก็จะติดตามนะครับการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องจริงจังต้องขอขอบคุณทางโรงพยาบาล กรุงเทพจันทบุรีครับที่ที่ช่วยกับทางจังหวัดเป็นอย่างดีในการที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับองค์กรภาคเอกชนที่รณรงค์สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ